ครับผมครับครับสวัสดีครับวันนี้ผมครูเจี๊ยบนะครับวันนี้สวมหมวกหลายใบนะเอาลอนไปยิงปืนมานะครับเนาะทางรอดอครับ วันนี้ได้มามาสวนบ้านสวนยูซุกครับของไอ้ตำรวจเปิ้นนะครับเนาะเดี๋ยวให้เปิ้นแนะนำชื่อเพราะว่าหลังจากเปิ้นเอาหัวเจื้อเนี่ยมาใส่เนี่ยจะได้พ่องครับ สวนนี้เซอร์ไพรส์ประมาณเกือบสิบห้าโลแล้วครับตอนนี้ข้างที่ตอนใดครับไอ้ไอ้ไอ้สวัสดีครับ
ครั้งครั้งที่สามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ไอ้นะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพี่ไอ้แนะนำแนะนำสวนว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเพื่อนเขาอาจจะได้มาดูนะครับ
เนี่ยมันเป็นเนี่ยเนาะมันเป็นหู
ครับเชิญเชิญนะครับ
ครับผมผมดาบตำรวจจงคิดบางเงินครับเนาะ
ใกล้ๆลูก
เอ่อหรือว่าหรือว่าเจ้าของบ้านสวนอยู่ซุกแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งเฮ็ดโคนที่ได้ออกที่นี่ออกมาตอนนี้ออกครั้งที่สามละ
เดี๋ยวอันเขาขุดดอกเขาขุดดอกนี้เขาขุดให้มันหันหักลงไปค่ะ
ออกมาครั้งที่สาม คือครั้งแรกออกเมื่อมันมันวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือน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 แล้วในเดือน
กันยาเจ้า
กันยาครับผมครับ
กันยายน แล้วหลังจากนั้นมาหกวันหกวันออกมาครั้งที่สอง
ครับ
แล้วอันนี้ออกมาล่าสุดนะครับนี่ครั้งที่สามครั้งที่สาม
อันนี้ขั้นขั้นที่สามแล้วครับเนาะ
อันนี้ปวกอยู่ต่ำเอาอยู่ตื้นเนี่ย
ออกมาล่าสุด ครั้งที่สามแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นหูไปพุ่น
นี่หลังหลังจากที่เบิกเบิกเคยมีเฮ็ดมันก็ครับไอ้เนาะ
ครับยังเคยมีเฮ็ดครับ
อันนี้คือเฮ็ดคนขาวคือเฮ็ดคนไอ้คนปวกขาวนะครับเนาะเฮ็ดคนใหญ่นะครับเนาะ
หัน
เฮ็ดคนคนรอนะครับเนาะวันนี้จะ
หันข้างหน้าก่อนค่ะเอาหันข้างหน้า
มาต่อเจื้อแล้วก็ขยายเจื้อให้บ้านสวนยูซุกนะครับ
ข้างหลังบอกรู้เตือกก็ได้ค่ะ
บ้านสันสลีมาก็ครับแม่
ครับมันสัสลีพระอดอนใจครับ
เนาะ ตำบลดอนอ้อดอนบอนชัยเอ่อปะอ้อดอนชัยนะครับเนาะถ้าใครอยู่ใกล้ๆเชียงรายก็เข้ามาดูได้นะครับเนาะอาจจะมาดูว่า
วันนี้
ตามหลักการที่เขาไปทำแบบคือมาเขาเจอเอาดินมากองเอาอย่างมาเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับเนาะกินก้านแล้วครับนายเนาะไปเนี่ย
โอ้กินกินกินหลายรอบแล้วครับ
ครับครับอันนี้ยืนยันจากไอ้ตำรวจนะครับเนาะมีครูบานะครับท่านพระครู
ลงไปแหมค่ะลงไปแหม
มีตำรวจมีทหาร
ขุดขุดขุดลงไปแหมค่ะขุดลงไปแหมฟังดึงเจือกฟังดึงเจือกเออ
มีหลายๆสาขาอาชีพนะครับที่เปิดเปิดใจทำนะครับเนาะครับนี่กำลัง
เขาขุดลงไปแหมค่ะเขาขุดลงไปแหม
ดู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 ตรงให้ครับตัดมาดูตรงภาพเพชรนะครับเนาะ ครับนี่กำลังปากันคุดนะเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาเอาพวกมันจะกินที่ครับ
อืม
ปวกมันจะขึ้นมากินนะครับอันนี้ปวกเดี๋ยวมันจะกินแล้วนะ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นโพรงจีอี้เนาะ
นี่นะ ครับผมเขาเขาเขาจะเอาตัวนั้นครับเอาจับปวกนั่นแหละแม่ ครับผม ครับ อันนี้สามรอบแล้วครับกินก้านนะครับเนาะ <laughs> ใครที่มีปวกนะครับเนาะตัวนี้ขออย่างเดียวขอยาเอาสารเคมีมาใกล้นะครับ หรือว่าเป็นยาฆ่าหญ้าเป็นกระมโซนเนี่ยครับเนาะแล้วเผาถ้าเขาเผาเศษไม้ใบหญ้าเผาเนี่ยเฮ็ดไอ้ปวกมันก็จะบอกให้กินละเนาะ
เริ่มกิน นี่พวกเริ่มกิน
ครับปีนี้อาจจะ
ต้นไอ้ก้านดอกมัน
ออกแหมรอบถึงสองรอบนะครับเนาะปกติเนี่ยออกปีหนึ่งประมาณห้า
เนี่ย
พวก
แล้วตังใน
รอบห้าครั้งนะครับที่
อยู่พื้น
มันจะเป็นโพรงจีอี้เนาะเขา
ผมทดลองมาเนาะ
อืมแม่น
ก็บ่ฮู้นี่
ครับได้ก็ ครับ
จ่าปวกมันต้อง
ยกยกขึ้นมา จับปวกยกปืนนะครับ
เจ้าเจ้าปวกอยู่พื้น
นี่ครับ ดันขึ้นมาโอ้นี่ครับถ้าถึงถึงจับปวกเขาเขาต้องการเขาต้องการจับปวกข้างล่างแล้วนี่ครับเนาะเดี๋ยววันนี้จะมา
วันนั้น เสือเขาบอกกล้า
อืม
ต่อเจื้อให้นะครับนี่ครับ
คุดเนาะคุณนายเนาะ เออ
เจ้า
กลิ่นกลิ่นมันครับเนาะเป็นฟีโรโมนของมันครับที่ผมบอกนะครับเนาะ ส่วนสปอร์จะอยู่ใต้ดอกเห็ดตัวนี้นะครับเนาะครับ ครับ
เอาเขาจะเอาอันรู้เนี่ยคุณคุณเนี่ย
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขุดเอาเลยครับแม่ขุดเอาตัวนั้นมาเลย ขุดเอาจากพวกที่เป็นโพงตัวนะครับเอามาใส่เดี๋ยวเขาจะเอาไป
เอาเจ้าตัดหัน
อันเนี้ยก็เจ้าอันเนี้ยก็เจ้า
ต่อเจื้อครับครับผม ต้องลุมครับมันจะเป็นต้องลุมครับ
เอาจง
ขุดแล้วครับไอ้เขาจะขุดแล้วครับ
ให้เจ๊พูดเลยเดี๋ยวเขาก็
ครับ
อืม
มดแห้งนะกันแม่
เขาก็
งดแหงนะ
ไม่ใช่
ครับมันต้องกลัวมันครับเพราะครับ เนี่ย
เฮ้ยมีไส้เดือนด้วย
ความ ความสมบูรณ์ของพื้นที่มีไส้เดือนมีอย่างมดนะครับนี่นะครับ
มีไส้เดือนแม่น
เนาะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตีเฮ็ดมันอยู่มันอยู่เป็นห้องเป็นห้องนะครับเนาะ ครับ
อืมนั่นเนาะ
อันนี้อันนี้กำลังเป็นออกออกปีแรกอยู่ครับเนาะเดี๋ยวปีหน้ามันจะขึ้นไปเยอะกว่านี้ครับ
เฮ้ยนั่นไง
ปุ่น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 
นะครับจากปวกครับ
จับพวกมีหัน
โอ้ยไปโดนใส่มันอ่ะ
ครับ ขุดไปเลยครับว่าเป็นยังครับไอ้ว่าเป็นยังขุดไปเลยครับ ครับเขาจะดูจากปวกทุกปืนฮะเออนะครับที่มันทรงทรงจากปวกขึ้นมา
อืม อืม อ๋อนี่นะมันตรงจับ
โอ้จับเปลือกออก
นะครับมีลึกมีก้านยาวนะครับเนาะอันนี้ชนิดเดียวของเมืองกาญนะครับ
พวกหัน
เลยสี่นาทีหรือยัง
ยัง
ครับนี่ครับชนิดเดียวเมื่อก้านยาวนะครับเนาะ
อันนั้นคือหนักแม่พญามันมันก็ก็ไส้เดือน
โบโบอันนี้เป็นไส้เดือนครับครับ
ไส้เดือนค่ะไส้เดือน ไส้เดือนค่ะพี่ล่า
ครับให้ไอ้ลงเห็นหลุมนะครับพ่อเขาเดี๋ยวเขาจะเอาจากปวกหลุมนะครับ ครับเจ้าปืนนะครับไอ้ไอ้โจ๊กขึ้นมาแล้วครับเนอะสุมาเด้อ
อ๋ออันนี้ อันนี้
เอาเอาถ้วยไหมเอาถ้วยไหม
ไอ้โจ๊กตัวนี้มาเลย บอเอามือนะครับเอามือมือกำมาครับเนาะวันนี้จะมาต่อเจื้อฮื้อนะครับเนาะที่บ้านสวนยูซุกนะครับ
เอาปาก
ถือว่าอันนี้
ฮันไหนฮันไหน
อันนี้เขาป้ากันนะครับเนาะครับเนี่ยบุญบุญกุศลที่เจอกันนะครับเนาะในฉายาครูเจี๊ยบพารวยนะครับท่านจะติดตามใน YouTube ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ
เอาทาย
ครับ พี่พี่ยืนยันเลยเหรอ <laughs> พี่ยืนยันถ้าแล้วถ้าแล้วสิบสี่กิโลเกินได้กี่บาทครับพี่ขาย
เจ้า อ๋อพอดีเอาแบ่งแบ่งแบ่งกันให้มาเก็บกันนี่นะเจ้าแล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปขายอยู่เจ้า
โอ้ ครับได้สิบสี่กิโลนะครับเนาะโอ้นะครับบัจเจธรรมดาเมื่อกี้ครับนี่เพิ่นขายเมื่อกี้นี่ประมาณห้าสิบบาทแล้วนะครับเพราะเปิ่นจะพับพับก้านขึ้นมาอีกครับแต่ผมไม่ได้ขายจี้ผมจะทำช่อดอกไม้ขาย
สิบสี่กิโลเจ้า
อืมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะครับเนาะ ครับเนี่ยฝาก
เจ้าเจ้า
ฝากสิ่งดีๆมีให้กันครับสวัสดีครับผม